วันนี้พวกเราได้ตักบาตรเทโวโรหณะ แปลว่า การเสด็จลงจากเทวโลกของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้า ได้เสด็จขึ้นไป จำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อโปรดพุทธมารดา ในพรรษาที่7หลังจาก ตรัสรู้แล้ว ก็เพราะพระองค์นั้น ทรง ระลึกถึง พระพุทธมารดาก็คือพระนางสิริมหามายา พุทธมารดาของพระองค์ ซึ่งได้สวรรคต ไปตั้งแต่ที่ พระองค์นั้น ประสูติได้เพียง7วัน ยังไม่ได้มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณ ต่อเมื่อได้ตรัสรู้แล้ว บำเพ็ญพุทธกิจ ผ่านไป จนกระทั่งว่าพรรษาที่7จึงได้ ขึ้นไป เทศนาโปรดพุทธมารดาซึ่ง ได้อุบัติ อยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต แต่พระองค์นั้นไปจำพรรษาเพื่อที่จะได้เทศโปรด เทวดาในชั้นอื่นๆด้วย จึงจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ได้เทศโปรดพุทธมารดา3 เดือน จนกระทั่งว่า ออกพรรษา พระองค์เสด็จลงมาจากเทวโลก เราจึงเรียกว่า เทโวโรหณะ การเสด็จลงมาจากเทวโลก ของพระพุทธเจ้า และอีกอย่างหนึ่งนั้น การเสด็จลงมาของพระพุทธเจ้านั้นชื่อว่าพระเจ้าเปิดโลก เพราะเมื่อพระองค์เสด็จลงมาจากเทวโลกนั้น ก็ทำให้มนุษย์เรามองเห็นโลกทั้งสาม คือปกติเราก็เห็นมนุษย์โลกธรรมดาพวกเรา แต่นี่ยังเห็นทั้งเทวโลก และก็ได้เห็นทั้งอบายภูมิอีกด้วย ถ้าภาษาบ้านเราก็บอกว่าเห็นทั้ง เทวดาเห็นทั้งสัตว์นรก เห็นทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง เห็นไหม เปิดโลกได้เห็น เพราะเมื่อเห็นแล้วก็ทำให้ หนึ่งละ เห็นเทวดาก็ทำให้ชื่นชมยินดีในความดี ในบุญกุศล ว่าจะต้องทำความดี ต่อเมื่อเห็นสัตว์นรกที่อยู่เบื้องล่าง ที่ตกทุกข์ได้ยากก็จะได้กลัว ก็จะได้กลัวบาป เพราะแล้วก็จะได้ไม่ทำบาป เพราะแล้วจึงเปิดโลก ได้เห็น พอแล้วพวกเรา ก็จึงได้ถือว่าวัน หลังวันออกพรรษาแล้วก็จึงได้ตักบาตรเทโวโรหณะ ก็ระลึกนึกถึงเหตุการณ์อย่างนั้น ระลึกนึกถึงพอแล้วเราก็จึง เปิดโลก ที่พระพุทธเจ้าเปิดโลกให้เราได้เห็น เห็นทั้งฝั่งแห่งความดีก็คือเทวโลก เห็นทั้งฝั่งแห่งความชั่วก็คืออบายภูมิ ที่เราไม่ปรารถนาที่เราไม่อยากเป็น ถ้าเป็นอบายภูมิ ส่วนว่าเทวโลกนั้นก็เป็น ผลแห่งบุญกุศลแห่งคุณงามความดี นั่นคือโดยทั่วไป ถึงแม้ว่า หลักที่สูงกว่านั้นก็คือนอกจาก เทวโลกแล้วก็ยังมีอะไรอีกมีพรหมโลกนั่นแหละ จนกระทั่งว่า โลก ก็คือหลุดพ้นจากโลกแล้ว เป็นโลกุตระนั่นคือสูงที่สุด พอแล้วพวกเราได้มาทำบุญตักบาตรวันเทโวโรหณะดังกล่าวก็มานึกถึงความดีความชั่วดังกล่าวนึกถึงโลกทั้งสามที่ เราปรารถนาคือมนุษย์ โลกและก็เทวโลก ส่วนที่ไม่พึงปรารถนาก็คืออบายภูมิ ที่เราควรหลีกควรเว้น ในนามของคณะสงฆ์ก็จึงขออนุโมทนาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน โดย ยกอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีของหลวงพ่อพระพุทธทีปังกรหรือหลวงพ่อพระขาว ภูมิเทวาอารักษ์ที่ปกปักรักษาวัดป่าศรัทธารวม ขอจงได้มาอภิบาลประทานพร ให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน จงได้มีแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติ จะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สำเร็จ ดังมโนมัยความปรารถนา จงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ